อันนี้เป็นอีกหนึ่ง lesson สำหรับเจ้าของที่มีหมากัดกัน ตัวขาวเป็นตัวที่ถูกตัวสีน้ำตาลตัวนั้นแต่ตัวนี้รุมตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนอกจากการที่เราจะเอาเขาไปเดินเล่นด้วยกัน เพื่อให้เขามีความรู้สึกว่ากันเป็นฝูงแล้วเนี่ย เรายังใช้วิธีการให้อาหารโดยที่ทุกตัวจะต้องนั่งรอเป็นระเบียบ แล้วเราจะให้ตัวที่อ่อนแอที่สุดเนี่ยออกมากินข้าวก่อน วิธีนี้เป็นวิธีฝึก2อย่าง ฝึกอย่างแรกเลยคือ ฝึกให้ตัวที่อ่อนแอที่สุดเนี่ยข้ามพ้นความกลัวตัวเองไป หัน หันก็ ข้ามพ้นความกลัวของ ตัวเองที่มีกับหมา2ตัวนี้ ถึงจะกล้ากินข้าว อย่างที่2ก็คือเรากำลังลดทอนอำนาจ ของในตัว2ตัวนี้ที่มันคิดว่า มันเป็นจ่าฝูงมันคุมสถานการณ์ทุกอย่าง เพราะในความเป็นจริงของ ในโลกของหมาเนี่ย ตัวที่คิดว่าเก่งที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวแรกที่กิน แต่ตอนเนี้ยเรากลับกันใหม่หมดแล้ว เพื่อที่เราจะบอกให้เขาว่าเราอ่ะต่างหากล่ะที่เป็นคนคุมฝูงนี้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยแหละที่จะเป็นคนบอกว่าใครกิน ใครไม่กิน เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราทำก็คือ ใช้น้ำลายไหลยืด ตอนนี้ที่เราทำก็คือเราบอกให้ตัวที่อ่อนแอที่สุด คุณออกมากินก่อน โดยที่ตัวที่เก่งที่สุดที่คิดว่าตัวเองแกร่งที่สุดเนี่ยจะต้องนั่งรอ แล้ว2ตัวนี้จะเป็น2ตัวสุดท้ายที่ได้กิน นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้ควบคู่ไปกับการพาหมาไปเดินเล่นด้วยกัน เพื่อแก้ปัญหาในการที่ว่าหมากัดกัน